สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาดู ข้าวเนาะข้าวไร่เนาะโอ้ยน้องหมา นี่ครับ ข้าวไร่ เริ่มเขียว สวยแล้วครับ เอฟ ซี นี่ครับ มา ดูก็โอ้หญ้าก็ เริ่ม เหี่ยวเนาะ ครับ นี่ครับ ข้าวก็ มาดูกันครับ เอฟ ซี ข้าวนี่กอใหญ่แล้วครับ เอฟ ซี เริ่มสวยแล้ว งามแล้วครับ นี่ครับ ก็ กอข้าวกอใหญ่ๆนั้นเลยโอ้ย ครับ งาม งามสวย เพิ่งจะถ่ายคลิปวันแรกครั้งแรกวันวันนี้คลิปแรกนะครับ เอฟ ซี ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิป ช่วงเช้าเนาะ เพราะว่า ไปไล่ตรง ดายหญ้ามันเนาะ ดายหญ้ามันก็เลยไม่มีเวลาถ่ายนะครับ ก็มัน ไม่มี ช่วงพักไม่มีเวลาถ่าย ไปกับแม่น้องก้อย มา เที่ยงแล้วก็ขึ้นไป ดู ไล่ดูสวน ของน้องไอเดียเนาะกับน้องไอเดีย นี่ครับข้าว โอ้ที่นา โอ้น้ำแห้งหมดแล้วเหลือ เหลืออยู่หนึ่งไร่หนึ่ง ที่เนาะยังไม่แห้งที่เหลือแห้งหมดแล้วครับ เอฟ ซี นี่ครับข้าวไร่ เอฟ ซี ว่าสวยไหมครับ เอฟ ซี กำลังขึ้นเนาะ สั่งพง หวานปุ๋ยแล้วมั้ง โอ้ พ่นยาเนาะ พ่นยาหญ้า ไม่รู้เป็นยาอะไรนะครับ เอฟ ซี นี่ มีแต่รอยเท้าช่างพงเนาะ น้อง น้องหมาก็เดินตามนะครับ นะครับ มา นี่โอ้มือทำไมสั่น ขอโทษนะครับถ้ามันสั่นเนาะ นี่ครับ ข้าว ถ่ายไปยังไงก็เห็น ภูเขาเนาะชมวิวไปด้วยนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ผมอยู่ที่ กลางไร่ข้าวนะครับ เอฟ ซี นี่ ดูสวยๆนะครับ มองไปก็เห็น บ้าน ใช่ แบบนี้ก็เห็นภูเขาด้วยนะครับ ว่าข้าว แต่กอเยอะแต่กอแล้วสวยแล้ว นี่ครับ ใส่ สงสัย เขาใส่เยอะเนาะ เอฟ ซี เนาะนี่ครับ กอนี่ใหญ่นี่กอนี่ก็ใหญ่นะครับ แต่กอเยอะแล้ว เมื่อฝนตกนะครับ เอฟ ซี ผม มาถอนเอาตรงก้าตรงตรงนี้แหละครับที่เป็นกอใหญ่ๆนี่ถอนเอาไป ปักใส่ตรงที่ พื้นที่มันพื้นที่ว่างเนาะตรงที่มันว่างเนาะ นี่ครับ แถวนี้ไม่ว่างเท่าไหร่ เด็กๆใส่เยอะอยู่ใส่ ทุกหลุม แต่ช่วงที่สักนี่มัน พอดีอยู่ครับ สวยอยู่ เพื่อมันแตกกอเนาะนี่ครับ ช่วงที่ นี่ครับช่วงที่ผมสัก ทำเป็นหลุม มันจะพอดีเวลามันแตกกอก็จะพอดีเลยครับจะสวย ตรงไหนเด็กๆหลงนี่ก็เอา ถอนเอา ข้าวตรงนี้แหละครับที่กอใหญ่ๆไปซ้ำแล้วครับ ซ้ำใส่เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงที่ซ้ำข้าวนะครับ ว่างเยอะอยู่ โอ้ หญ้า เกือบ จะตายเกือบเกือบตายหมดแล้วหญ้าแถวนี้ ช่างพงพ่นยาเนาะ ครับ สี่วันห้าวัน หกวันแล้ว โอ้กำลังจะติดติดแล้วครับไอซีมันกำลังจะขึ้นเนาะ นี่ครับตรงที่ซ้ำเนาะ ตรงต้นเล็กๆนี่ กอเล็กๆนี่ครับที่ถอน ถอนเอามาซ้ำนะ ซ้ำข้าว มันห่างก็เอามามาซ้ำใส่ นี่ครับ กำลังจะขึ้น ใช่ครับ ดู ดูไปอย่างนี้ก็ ดูสวยข้าว มา นี่ โอ้ ข้าวไร่ ข้าวกระแสนนะครับ เอฟ ซี ข้าววิตามินเยอะ คล้ายๆกับข้าวกล่อง ข้าวกล้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นข้าวมาแต่โบราณนะครับ ข้าวอันนี้ ข้าวโบราณ ตรงที่ผมซ้ำใส่นะครับ เอฟ ซี เขียวแล้วนี่นะครับ น้องหมาก็เดินไปตามด้วยครับสิ น้องหมาเหยียบหมดแล้ว ตรงที่ซ้ำเด็กๆ ตรงที่เด็กๆไม่ได้เอาลง เอาเม็ดข้าวลงหยอดลงเนาะ ขึ้นแล้วครับทีนี้ติดแล้ว เริ่มสวยแล้ว ขนาดผมถอนเอานะครับ เอฟ ซี ยังกอใหญ่อยู่เลย อืมอืมอย่าหยอกกันลูก เดี๋ยวมันเสียงดัง นี่ครับ เห็นไหม ตรงที่ผมซ้ำเนาะ ข้าวเนี่ย ขนาดซ้ำหาง หางไว้นะครับนี่ เอฟ ซี ถ้าแตกกอนี่มันจะถึงกันเลย ถ้าข้าวแตกกอกันจะถึงกันแบบนี้นะครับ เอฟ ซี คล้ายๆกับว่า ข้าวหวานเนาะ เอฟ ซี ข้าวไร่ ข้าวโบราณ ข้าวกระแสนนะครับ มันมีแต่มาตั้งแต่รุ่นไหนครับ เอฟ ซี ข้าวอันนี้ มันเป็นเหนียวนุ่มนะครับ ข้าวอันนี้ มันเป็นข้าวไร่ นี่ครับ เอาผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ